สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ทั้งหลุมนะคั่วงัวพี่น้อง คั่วงัว คือบ่เห็นมีกระซามเนาะ
ของยามเช้าก็ตื่นก็ได้
ยายสวยเขา
มาแต่เฮิง มาแต่ว่านนี่
เฮ้ยซีเอาเขาแหลบๆเฮ้ย
เพิ่นชุบอัน สองหัวจะหมูจะไม่รู้ เออ ทางว่า ไปกินกับเปิ้ล
อืมหาละหาพลอยบ่ดำมาคือเห็นพลอยเลย
มีได้เลยนะ เออ กินกับไข่
สบายดีเฮ้ยซี
นอนบ่รับสำนั้นยังกิน นอนบ่รับ
บ่ช่วงเลยนะ
มันบ่ส่วง
เออมันบ่ช่วงอะไรนะ
เอาไปนอนต่อซะเฮ้ย
นอนบ่ได้เฮ้ย
เดี๋ยวเบิ่งเมเดี๋ยวเบิ่งเมโพซีก็ยังนอนอยู่ก็นอนอีก
ถ้านอนแล้วมันลงจมเลยได้
อืม
มันจมเลยเลย
ไปนอนกับลืมแก้ เออ ลืมแล้ว
โอ้ยแสบหูแสบตาเด้ อืมบักอื้อ
อันนั้นก็แพ้เสร็จแล้วก็ได้ โปงหมอโปงยังน่ะเสือน่ะ ตื่นน้ำได้ร้อย มันห่อ
อืมใส่สำยายแหละยายแปรน่ะเราใส่ใหญ่พูดเฮามาถ่วงเลย
ใส่ใส่ไงก็เขากินหมูเพิดมันก็ หล่อนคนแอน
อืมนั่นกินข้าวกับหยังบาดนี้ หนูดาวกินข้าวกับหยังแต่เด็กเถอะลูก อืม ตีสองพี่น้องเอ้ยมันกินข้าวแหละ มันอยากเกินอยู่
พอแล้วมันจะก่อนเนาะ
อืม เอากระซ้ำนี่ ขัวเนื้อทางหลุม มาสอยเวียกเฮือนแม่ใหญ่เงิงพี่น้อง นี่ผักใส่ถุงเรียบร้อย
อ้าวแต่ว่าเอาออก
ยังแต่หอมบ่
ฮะแล้วไข่ออกคืนนี้ น้อยลงมาแล้วก็ว้าว
เออมันก็แม่นอ้าวกี่แล้วเนาะ
ว้าว
อันมันบ่มีแนวขันมันน่ะเด้เนาะ
มันบ่เห็นแนวผักมันว้าว ห้าสิบกว่าเพื่อน แม่ก็เปิ่นๆออกมาออก
ยายแปรพี่น้อง ยายเจ้าก็ยับออกมาซอยอยู่นอกพี่กัวก็เจ้าย่างไปย่างมา อืม
ออกมาพี่ยาย
โอ้ยให้นะหัวดำหมดเลย
นั่นแหละเฮาเฮาละแสบหูแสบตาได้ควัน
นี่ยังกับมาเดือดบ่
อ้าวอิหยังพอดีอัดบาด
น่ะเดือดลั่นคอมันมาในควนไทย คุณว่าเสือบ่
ได้ว่าบ่ทันได้ตื่นซะดอก
หัวไก่
ไปยืนหา
ตื่นเลยล่ะเอายางอาหารเนี่ยไปจะคืน
จ้า
โค้งนี่ น่ะยางเลย
ขวานซ้ายเหงื่อมึงยัก
ฝนตกบ่
เงื่องเป็นเงื่องก็ได้ อึกมาก
ไปหาเงิน มานอยู่อ้าย
โอ้ย เงินเขาทำร้อยนึง
โอ้ยก็เอาแล้วสำนาไปหาอยู่ไส
ให้กว่าบ่ได้เนาะ
เออ โอ้ยมัดดีๆเด้ออ้ายเอ้ย
คือว่าอยากติ้วไอ้
ก็ยังกะติออกแล้ว เพียเขาเจ้าบ่ทันได้อันนั้นหันเด้ เพียเขาเจ้าบ่ทันได้บีบมาทันได้คั่นมา
มันออกมาลายหนึ่งกันก็ได้
มันเหี่ยวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใส่ถ้วยหน่อยนะไว้อ้าย
คนเลยให้เองไม่ต้องอ่อนเป็นยังไง
บู๊ยหลายคนหลายเองไปนอนจะเป็นยังเฮ้ยว่าซั่น
ถามคนที่ตื่นจังโมง ตื่นสองโมงเลย
โอ้ยมันก็ซ้ำหมู่นั่นแหละยายแป๊ตื่นสองโมงนะพัด ห่วยคันแนวนะเฮาก็สิเมื่อนอนคือกันแล้วยายแปไปนอน ตื่นสองโมงยายแปอยากนอนแหละพี่น้อง
นี่มึงแห้งแล้ววะกูกู นั่งอยู่มันยังบ่
นอนเบิดคืน
มันยังบ่ส่วงเลยมันยังบ่ส่วงอีก
ตีสี่ยัง ยังบ่ได้นอนตีสี่จ้ะ ลูก ยามบ่ทันแต่
เฮ้ไปพังลำเรื่อง คือว่าที่แต่อยากนอน
ก็ผัดบ่ได้อยากนอนเบิดมื้อเบิดเว้นคือว่า บัดว่านนี่โดดขึ้นมาแต่ใส่บาตรแล้วก็มาหดสวนหดสวนไปสวนมาจับสายยางขึ้นเงาอีก
ไปตีน้ำเขาบ่จะเงานอน
บ่แล้ว
หนูดาวเป็นลูกสาวกก
มึงจะยับมาหากู
มันสิ
เอานั่นอะไร
อืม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 เขาสิขากันถิ่มแหละ
ไปสิไปเบิดไปเสียงแท้ ไปเลยก็
ไปสี่บ่
ไปสี่
มึงเฮาน่ะยังมาย่านกันบ่มันไปที่เจ็ดหลังเฮือนพวกพ่อแม่เพิ่นว่า
มันบ่ได้นอนน้ำมันเฮ้
ผู้มันนอนอยู่เฮือนเนาะไอ้พวก
เออ
มันมาบ่ได้ดอก
หอดคือหนึ่งเจ็ดหลังเฮือนเฮือนน้อยนี่มัน
มันบ่มา มันบ่จักซะมันเฮือนใหญ่
เออ
แต่แต่ว่านี่มันว่ามาแรงก็สินอนกอดเจ้า
อืม
เพิ่นเลยเพิ่นไปนอนอยู่
เพิ่นสิเอาเฮาปล่อยใส่หมู่น่ะ
มาได้คืนว่านมันแปลนอันนั้นมัน
มึงเบิด
มันออกเบิดแล้วซุยว่ะมันถูกที่แบบที่ว่า
จ้าแล้วป้าผมป้ากูสิทำไปอยู่ดิ
บอก
บ่มันไปปล่อยอันเฮาอยู่อันวงดนตรีมา
เออ
เออ
มันป้าป้ากูไปอยู่แล้วนะกูไปขังมันขังข้างใต้
อืม
มีเฮา
เฮาออกได้
มีเฮาแต่น้อยข้างใหญ่จะเป็นสัตว์ยาว
เบิ่งผมบ่มีหดสิมีติดกับไผเฮา
กะซากะหยังมันก็บ่ตายบ่ดาว
มันบ่ดูสาบ่จักเนาะ
มันจะไป
คันดูสามันก็ออก
จะเบิ่งนะ
มันหลายคนใน
มันบ่ดูซาน้ำก็อึดอึด
บ่
อึดและต่อไปป่ายยามแรงยามแรงก็มันก็บ่อึดแล้วเด้อ
ซาวีอยู่เรื่อยๆมันก็อันนั้นแหละ
ช้าแล้วก็เอาวีทีวี มันตายนะคันสาคันหักษาน่ะ
พบไว้เลยก็
มันขาเนาะ
เออ
มัน
คันขาน่ะมันดับนะดาว
มันก็ออกแล้ว
ห้องเองนี่ก็มีตะกี้ห้องเองเอาอันนั้นไปอันนั้น
เนาะ
มันชาเบิ่งในโทรศัพท์เนาะ
แต่อยู่ยื้อยื้อเนาะ
อุ้ย
แม่เชื่อมัน
เบอร์นะคือข้ามมันจะละมือ
ต้นไผ่มันมีเฮาบ่แล้วต้นไผ่
เรียนไทยมีเฮาได้
นักเรียนนะ
เห็นเขา
เอาไปที่โรงเรียน
มีอยู่ใช่ก็มีหักเฮานี่เชื่อว่ามันบ่เข้าเพราะว่าเฮาไปอยู่นำเขาอันอยู่ศรีสะเกษไปเท่าไดขึ้น เออ ไปเท่าไดขึ้นมาก็บ่มี
คันเขาก็บ่เกินช่องเสมอ
แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งเขาหมุนอยู่
นางหัวห่อนบ่ได้อยู่เด้อ
ว่าแม่ยังบ่อยู่นะเขามีของนั้น
ประมาณจะกินนางงัวยังมันคือหลายแท้
น้ำมันพ่อไก่เนี่ยเคียม
บ่ให้มันออกมาบ่
เออจะได้โต้ออกมานี่แหละเลย
เบิดแล้วได้ง่ายเลยต้องใส่เขา
อันนี้น่ะตัวเฮาใส่ผักน่ะย่ายังอยู่ไดเอาให้แหน่สิ
ลูกมาเลยสิ
อืมให้เราตัด
มันพอหลอกถุง
เด้อนี่เด้
เขาผลไม้เหรอโลกนี่นะมันพ่อโลกถุงอยู่บ่ ถุงยางนะ
แม็กเลย
อืมแพ็คหนึ่ง
น่ะนี่นะ
อืมนั่นน่ะ
เลยได้ใส่ขาวนี่สั่นในทุ่งนึง
อืม
นั่นแหละ
จ้ะ
ไทยคือตัว
แต่ว่ามันพ่อเลาะถุงอยู่บ่
มันพอตัวได้ก็ตัวไปนี่แหละเฮ้ยเนาะ
ของบ่ได้หนักบ่
ตอนนั้นจะนี่ก็คือปากโลก
เบิดแล้วแต่ว่าซ้ำนั่นน่ะ
ยัง
หึ
ยัง
เอาโจมโฮมกันติ มัน มันถอนเผื่อเขาอยากได้ซ้ำเขาได้บ่หรือว่า
หน้าคงโด
สามเอาลงไปละสองสาม
ใส่พักบ่คือจะว่าขอยเอามาใหายใหม่หน่อยดิ
เออตัวเอาใส่พักอันนี้ตัวสิเอามา
เออตัวน่ะมันเบิดแล้วแม่นบ่
ขนาดชุมเฮาใส่ผักสามสิบธงหนึ่งมันก็ยังเหลือน้อยเดียว
แม่น
สามสิบบ่
อืม
เบิ่งสินับเบิ่งเลย
จะมา
สามสิบธงชุมเฮาใส่ผักนะ
ชูร้อยบ่ บ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ น้องก็ชูร้อยอยู่บ่
มันก็จักแล้ว
อย่างมันร้อย
เขาก็ว่าร้อยไปสิจักจักร้อยยังเลยบ่ได้เบิ่งค่ะ
รออยู่ดอกนี่นี่นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์กับ อาการดีก็มีได้
มีบ่ร้อยร้อยบ่นะ
นี่แล้วร้อย
ร้อย
ร้อยยังฮะ ร้อยทงบ่
ก็บ่เห็น
ตัวเลขยังเลย
บรรจุร้อยยี่สิบกรัมบ่ฮอดร้อยธงติ
เออหาที่ทงบ่เฮ้ย
ขนาดนั้นเนาะชุมเฮาใส่ผักก็สามสิบธงน่ะ
สินับเบิ่ง
อืม